ก็สวัสดีนักศึกษาทุกคนนะครับ เข้าสู่การ เรียนในรายวิชา การวิเคราะห์และออกแบบระบบเชิงวัตถุนะครับ รหัส 30204-2003 นะครับ นักศึกษาเห็นหน้าจอของอาจารย์ไหมครับ เห็นอยู่เนาะได้ยินเสียงไหมครับ น่าจะได้ยินอยู่เนาะ อันนี้ก็เป็นโปรแกรม Meet นะครับสำหรับ นักศึกษาที่จะเข้ามาเรียนออนไลน์นะครับ ส่วนท่านอื่นๆนะครับที่ กำลัง ชมผ่านทางช่อง YouTube นะครับ ก็จะเข้าโปรแกรม Meet ไม่ได้นะครับ เพราะว่าจะเป็นการ เรียนแบบเรียลไทม์นะครับ รายชื่อที่เห็นก็จะเป็นนักศึกษาที่เข้ามาเรียนออนไซต์นะครับ ก่อนอื่นนะครับให้ นักศึกษานะครับได้เข้า ดูสื่อการสอนนะครับผ่านทาง เว็บไซต์นะครับ ก็ทำการเปิด โปรแกรม Google Chrome นะครับ แล้วก็ ทำการพิมพ์ gg.gg/sakchaiteacher นะครับ หรือท่านที่กำลังดูผ่าน YouTube นะครับ ก็ เดี๋ยวจะให้ QR code นะครับของ เว็บไซต์นะครับ
เรื่องนี้มันเล่นได้ อืม
นักศึกษาที่เข้ามาเรียนผ่าน YouTube นะครับ
อย่าว่าเลย
ก็ สแกน QR code นะครับที่เห็นอยู่บนหน้าจอ นะครับ หรือเราจะพิมพ์ผ่านทาง URL ก็ได้นะครับ gg.gg/sakchaiteacher นะครับ ก็เปิด เว็บเบราว์เซอร์นะครับ Google Chrome หรือจะใช้เว็บเบราว์เซอร์อื่นๆก็ได้นะครับ gg.gg/sakchai นะครับ teacher นะครับ แล้วก็กดแป้น Enter ก็จะเข้าไปที่หน้าเว็บไซต์นะครับของอาจารย์ ให้เราคลิกที่แท็บ About Teaching นะครับ จากนั้นก็เข้าไปที่ รายวิชา 30204-2003 นะครับ การวิเคราะห์และออกแบบระบบเชิงวัตถุ ดูรายวิชาดีๆนะครับ มันจะมีของปวช แล้วก็ปวส แล้วก็ ปีการศึกษาที่ผ่านมาด้วย ให้เราเลื่อนลงมานะครับ วันนี้เราจะมา ทำการ เรียนในหัวข้อการศึกษาความเป็นไปได้นะครับ อยู่ด้านล่างสุดนะครับ จะมีลิงก์อยู่ด้านล่างสุด การศึกษาความเป็นไปได้ คลิกเข้าไปนะครับ หลังจากที่ในสัปดาห์ก่อนๆนะครับ อาจารย์ก็จะพูดถึง การออกแบบระบบนะครับ จะกล่าวถึงนักพัฒนาระบบนะว่ามี คุณสมบัติยังไงนะครับ คนที่จะเป็นนักพัฒนาระบบได้นะครับ ทีนี้ก่อนที่เราจะไปพัฒนาระบบนะครับ เราจะต้องมีการศึกษา ความเป็นไปได้ของระบบก่อนนะครับ ว่า ทำไมนะครับถึงจะต้องมีการพัฒนาระบบนะครับ แล้วเราจะพัฒนาในส่วนไหนบ้างนะครับ เพื่อให้ศึกษานะครับสภาพ ที่แท้จริงนะครับของด้านต่างๆนะครับ แล้วก็นำเอามา ประเมินนะครับ เพื่อพัฒนา ให้เป็นระบบที่เสร็จสมบูรณ์นะครับ เราจะศึกษานะครับก็คือ ศึกษาความเป็นไปได้ทางเศรษฐศาสตร์ก่อนนะครับ ศึกษาความเป็นไปได้ทางเทคนิค นะครับ อันนี้ก็จะมี รูปแบบนะครับของการศึกษาความเป็นไปได้ นะครับ เรามาดูที่ทางเศรษฐศาสตร์ก่อนนะครับ ตรงนี้นะครับ เราก็ดูทั้ง ใน หน้าเว็บไซต์ <coughs> หน้าเว็บไซต์ของเราไปด้วยนะครับ แล้วก็ดูผ่านตัวแอป Google Meet ไปด้วย <coughs> นะครับ การศึกษาความเป็นไปได้ทางเศรษฐศาสตร์ก็คือศึกษาในส่วนของผลตอบแทนนะครับ ฮัลโหลครับ ฮัลโหล สอน นะครับการศึกษาความเป็นไปได้ทางเศรษฐศาสตร์ก็คือดูในส่วนของผลตอบแทนนะครับ ผลตอบแทนจะมีอยู่2แบบนะครับ ก็คือ แบบที่เป็น นามธรรมนะครับ แล้วก็แบบที่เป็นรูปธรรมนะครับ ก็คือจับต้องได้กับจับต้องไม่ได้นั่นเองนะครับ ผลตอบแทนที่จับต้องได้นะครับ แน่นอนเลยก็คืออะไรครับ เงินนั่นเองนะครับ สามารถประเมินค่าได้นะครับ จะได้เงินเท่าไหร่นะครับ ผลลัพธ์มีผลกำไรเท่าไหร่นะครับ อันนี้ก็คือเป็นผลตอบแทนที่สามารถจับต้องได้นะครับ ต่อไปนะครับ ผลตอบแทนที่จับต้องไม่ได้นะครับ ก็คือ ไม่สามารถที่จะประเมินออกมาเป็นตัวเงินได้นะครับ ก็อาจจะเป็น ผลตอบแทนทางด้านจิตใจนะครับ มีการพัฒนาระบบแล้ว บุคลากรพนักงานในองค์กรมีความกระตือรือร้นในการทำงาน หรือว่าได้รับความสุขในการทำงานมากขึ้นนะครับ อันนี้ก็คือเป็นผลตอบแทนที่จับต้องไม่ได้นะครับ มี2อย่างนะครับทางเศรษฐศาสตร์ อันนี้เราก็คิดหลักการง่ายๆนะครับ การพิจารณา ผลตอบแทนที่สามารถจับต้องได้ก็คือจะมีต้นทุนนะครับ ต้นทุนมีราคาขายก็ได้ออกมาเป็นกำไรนะครับ ตรงนี้ก็เราก็ไม่ต้องไป ลงลึกในส่วนของรายละเอียดนะครับ เราก็คงเข้าใจอยู่แล้วนะครับ ต้นทุนราคาขายออกมาเป็นกำไรนะครับ อันที่2นะครับ ความเป็นไปได้ทางด้านเทคนิคนะครับ อันนี้ก็จะกล่าวถึงในส่วนของ ความสามารถของเทคโนโลยีนะครับ ว่าเมื่อเรานำเอาเทคโนโลยีเข้ามาใช้นะครับ แน่นอนว่าจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงจากระบบเดิมนะครับ ไปสู่ระบบใหม่ อาจจะค่อยๆเปลี่ยนแปลงไปนะครับ เข้าไปสู่ระบบใหม่แล้วอาจจะมีการใช้ระบบเดิมอยู่นะครับ เช่นนำเอาเทคโนโลยีมาใช้ในการ บริหารจัดการ เวลาเข้ามาทำงานอะไรแบบนี้นะครับ แต่ว่า เวลามาทำงานจริงๆ ก็อาจจะให้พนักงานเนี่ยทำการเขียนลงเวลาอยู่นะครับ อันนี้ก็คือการใช้ควบคู่กันไปนะครับ หรือบางอย่างเนี่ยเอาเทคโนโลยีมาใช้ เต็มที่เลยนะครับ แล้วก็ตัดระบบเก่า ระบบเดิมออกไปนะครับ ที่ไม่ได้ใช้อย่างเช่น การเข้างานใช้ระบบสแกนลายนิ้วมือนะครับ เป็นระบบใหม่นะครับ โดยที่ระบบเดิม อาจจะ ทำการเช็คชื่ออะไรแบบนี้นะครับ เราก็ตัดระบบเดิมออกไป ไม่มีการเช็คชื่อ โดยใช้ตัวเช็คชื่อผ่านทางตัวสแกนลายนิ้วมือ หรือว่าเช็คชื่อผ่านทางแอปอะไรต่างๆนะครับ มีหัวข้อนะครับที่ จะต้องทำการศึกษานะครับ ในส่วนของด้านเทคนิคนะครับ อันที่หนึ่งก็คือขนาดของระบบงาน นะครับ เราต้องมาดูว่า ระบบนะครับที่เราจะไปทำการวิเคราะห์เนี่ยนะครับ มีขนาดเป็นยังไงนะครับ การแบ่งขนาดของระบบงานเนี่ยก็จะแบ่งออกเป็น3อย่างนะครับ ขนาดเล็กขนาดกลางขนาดใหญ่ นะครับ ซึ่งในการแบ่ง ขนาดนะครับของระบบออกมาเนี่ยมันจะมีการ พิจารณารายการอื่นๆเข้ามาด้วยนะครับ อย่างเช่น การพิจารณาค่าใช้จ่ายนะครับ ที่จะเอาไป ใช้ในการพัฒนาระบบใช้ในการลงทุนอะไรต่างๆนะครับ ซึ่ง มันก็อาจจะเกิดความเสี่ยงขึ้นมานะครับ เรามาดูนะครับสิ่งที่เกี่ยวข้องกับความเสี่ยงนะครับมีอยู่4อย่างนะครับ 1. จำนวนบุคลากรในทีมพัฒนานะครับ อันนี้ก็จะเป็น จำนวนนะครับถ้ามีน้อยเกินไปนะครับ โอกาสที่จะให้ระบบเนี่ยมันเสร็จสิ้น ก็จะล่าช้าหรือว่าอาจจะไม่เสร็จเลยก็ได้นะครับ อันที่2ระยะเวลาในการพัฒนานะครับ ถ้า ในระบบนะครับที่เป็นระบบใหญ่นะครับก็จะมีรายละเอียดนะครับมีประเด็นต่างๆในการเข้าพิจารณาเนี่ยมากกว่า ระบบที่มีขนาดเล็กนะครับดังนั้น ตัวองค์กรนะครับที่มีขนาดใหญ่นะครับก็จะได้ใช้ระยะเวลาที่มากกว่านะครับ อันที่3นะครับองค์ประกอบนะครับหรือว่าระบบย่อยนะครับ ในการพัฒนาระบบนะครับจะมี ทั้ง เราไปดูทั้งตัวระบบใหญ่นะครับดูทั้งในส่วนของระบบที่เป็นระบบย่อยลงมานะครับ ก็จะต้องมีความสัมพันธ์กันนะครับทั้งระบบใหญ่แล้วก็ระบบย่อยลงมานะครับ อันที่4นะครับ
อันใด
ระดับความเอาใจใส่ต่องานนะครับ
ไม่
ก็ถ้า ระบบงานนะครับมีระบบขนาดใหญ่นะครับ ก็จะต้องมีการใส่ใจนะครับในการดูแลระบบมากกว่า การพัฒนาระบบที่มีขนาดเล็กนะครับ ต่อไปนะครับโครงสร้างนะครับโครงสร้างของ ระบบงาน นะครับ ก็ จะมีการพิจารณานะครับตัวโครงสร้างนะครับ มีความซับซ้อนหรือเปล่ามีความเสี่ยงหรือเปล่านะครับ ซึ่งมีสิ่งที่เกี่ยวข้องนะครับก็คือ1แนวทางในการพัฒนานะครับ เราจะมี การพัฒนา นะครับดูอาจจะดูจากตัวอย่างนะครับที่ เขาได้มีการพัฒนามาก่อนแล้วนะครับว่าเขามีทิศทางในการพัฒนายังไงมีการกำหนดหัวข้อ อะไรยังไงบ้างนะครับ อันที่2นะครับผลลัพธ์จากการพัฒนาระบบนะครับ เมื่อมีการพัฒนา ระบบแล้วนะครับ ก็จะเกิดการเปลี่ยนแปลงอะไรต่างๆนะครับขึ้น กับองค์กรนะครับ เราก็ดูว่าผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นนะครับส่งผลให้เกิด การพัฒนาระบบในทางที่ดีขึ้นหรือเปล่านะครับหรือ อาจจะไม่สามารถดำเนินการให้เสร็จสิ้นได้นะครับ อันที่3นะครับการมีส่วนร่วมของผู้ใช้งานระบบนะครับ ก็ต้องมีผู้ใช้งานนะครับที่เข้ามาเกี่ยวข้องนะครับ หากระบบที่มีความซับซ้อน ในการรวบรวมความต้องการต่างๆนะครับก็จะต้อง มีผู้ใช้งานเนี่ยที่เข้ามาในระบบเนี่ยมากขึ้นด้วยนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับก็จะต้องมีการให้ความร่วมมือนะครับมีการให้ความร่วมมือกันนะครับ อันที่4นะครับการมีส่วนร่วมของผู้บริหารระดับสูงนะครับตรงนี้ถือว่า มีความสำคัญนะครับในการพัฒนาระบบนะครับถ้า ผู้บริหารนะครับให้ความเห็นชอบนะครับให้ความสนับสนุน การบริหารนั้นก็จะมี ลักษณะที่ดีนะครับมีการได้รับการสนับสนุนจากผู้บริหารเนี่ยก็จะทำให้องค์กรเนี่ยทำงานได้ดีขึ้นนะครับ อันที่5ความครบถ้วนนะครับในการรวบรวมข้อมูล ซึ่ง ก็จะต้องใช้เวลานะครับ พอสมควรในการรวบรวมข้อมูลที่ต้องการนะครับ ซึ่งถ้าเรารวบรวมข้อมูลนะครับให้เกิดความครบถ้วนสมบูรณ์ ก็จะเป็นผลดี ต่อการพัฒนาระบบนะครับ อันที่3นะครับประสบการณ์ของผู้พัฒนาและการเลือกใช้เทคโนโลยี ก็จะมีอะไรบ้างครับมีตัวระบบงานที่จะต้อง พัฒนานะครับ ถ้าผู้พัฒนามีความชำนาญมีความเข้าใจนะครับ ก็จะเกิดความเสี่ยงเนี่ยน้อยลงนะครับความเสี่ยงในการพัฒนาน้อยลงนะครับ อันที่2ประสบการณ์ทำงาน นะครับความ ที่เป็นผู้อาวุโสนะครับก็คือ เข้าไปทำงานในองค์กรนั้น นานขึ้นนะครับ ก็ มีประสบการณ์ที่มากขึ้นนะครับความเสี่ยงในการพัฒนาระบบเนี่ยก็จะลดน้อยลงนะครับเนื่องจากว่าคนที่เข้าไปพัฒนา มีประสบการณ์ที่มากขึ้นนั่นเองนะครับ อันที่3การเลือกใช้เทคโนโลยีนะครับก็ จะต้องหาเทคโนโลยีที่เป็นมาตรฐานสากลนะครับเป็นเทคโนโลยีที่ส่วนใหญ่เขาใช้งานนะครับก็นำเอามาพัฒนาระบบนะครับ ต่อไปนะครับประสบการณ์ของผู้ใช้และกรรมวิธีในระบบนะครับ ลักษณะของความเสี่ยง นะครับ การ ให้ข้อมูลนะครับลักษณะการทำงานที่ถูกต้องนะครับ การบอกปัญหานะครับที่เป็นปัญหาที่แท้จริงนะครับตรงกับความต้องการนะครับ ก็จะมี ความเสี่ยงในการ พัฒนาระบบเนี่ยที่น้อยกว่านะครับ ก็จะประกอบไปด้วยความเข้าใจในระบบการทำงานนะครับ ประสบการณ์การทำงานในระบบงาน ความเข้าใจเกี่ยวกับการพัฒนาระบบงานเป็นต้นนะครับ ต่อไปนะครับความเป็นไปได้ อื่นในแง่ธุรกิจนะครับ ความเป็นไปได้อื่นก็จะมีอยู่2ด้านด้วยกันนะครับก็คือ 1. ด้านผลลัพธ์การทำงานของระบบนะครับอันที่2ด้านผลลัพธ์การทำงานขององค์กรนะครับ นักศึกษาเห็นหน้าจอของอาจารย์ไหมในนี้ เห็นอยู่เนาะนะครับ 3.2 นะครับ ความเป็นไปได้ด้านตารางเวลาการทำงานนะครับ ก็ เป็นการประเมินความสามารถในการพัฒนาให้เสร็จตามกรอบระยะเวลาที่กำหนดไว้นะครับ หรือ ถ้าทำเสร็จแล้วนะครับ ก็สามารถที่จะให้ผลการทำงานครบถ้วนตามความต้องการหรือเปล่านะครับ อันนี้ก็เป็นการ กำหนดตารางเวลานะครับ 3.3 นะครับ ความเป็นไปได้ตามกฎหมายและสัญญานะครับ เป็นการประเมินความเสี่ยงนะครับ การพัฒนาระบบที่มีกฎหมายเข้ามาเกี่ยวข้องนะครับ ซึ่งนักวิเคราะห์ระบบก็จะต้อง ทราบ ถึงผลที่จะตามมาทางด้านกฎหมายด้วยนะครับ อันที่4นะครับ สุดท้าย ความเป็นไปได้ด้านการเมืองนะครับ การประเมินความเสี่ยงนะครับ การพัฒนาระบบที่ดีนะครับ ก็ต้องประเมิน องค์กรนะครับ ที่เกี่ยวข้องกับการเมืองด้วยนะครับ ว่า ระบบที่เราพัฒนานะครับ จะมีผลประโยชน์นะครับ ต่อกลุ่มที่ได้รับผลประโยชน์ หรือว่าต่อกลุ่มที่มี การเสียประโยชน์นั้นหรือเปล่านะครับ ก็ต้องพิจารณานะครับ การเมืองที่เข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะครับ อันนี้คือการศึกษานะครับ ความเป็นไปได้ของการพัฒนาระบบอย่างคร่าวๆนะครับ ซึ่งหลักจริงๆแล้วเนี่ยนะครับ ในการ พัฒนาระบบตัวนี้นะครับ มันก็อาจจะไม่ตายตัวนะครับ อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรต่างๆนะครับ แม้แต่การที่ตอนที่เรากำลังวางแผนการพัฒนาระบบอยู่ตรงนี้นะครับ เราก็อาจจะกลับมาศึกษาความเป็นไปได้อีกรอบหนึ่งได้ ด้วยได้เช่นกันนะครับ ตัวนี้ก็เป็นข้อมูลคร่าวๆนะครับ ในการพัฒนาระบบ เดี๋ยวอาจารย์นะครับจะให้เราเข้าไปที่ Google Classroom นะครับ เพื่อทำแบบฝึกหัดนะครับ